สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักเนาะของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ เราขอดูกันหน่อยว่าพลังงานตัวตนของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ มี 8 ดาบนะคะ ขึ้นมา 10 ถ้วย The Sun เด็กถือเหรียญ แล้วก็เด็กถือไม้เท้าเนาะ พลังงานที่ขึ้นมามันว่าคือโอกาสการเริ่มต้นทางความรัก โอกาสการเริ่มต้นทางความรู้สึกนะคะ ชาวธาตุน้ำคุณกำลังจะได้มีทิศทางในการได้เริ่มต้นเรื่องราวสิ่งดีๆที่ก่อเกิดขึ้น แล้วก็การที่จะได้มีทิศทางหรือว่ามีแนวทางดีๆบางอย่างเนาะแบบว่ามันเป็นพลังงานของการที่คุณจะได้มีแง่มุมความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะมีพลังงานบวก มีพลังงานความสดใสนะคะ ในการที่เราจะก้าวเข้าไปทำบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น มันมีพลังงานการเต็มไปด้วยความสุข เต็มไปด้วยความรัก แล้วก็มันมีแนวทางของการที่แบบ มันว่าคุณเหมือนมีกำแพงบางอย่างทางความรู้สึกให้กับตัวเองนิดๆอะว่าแบบว่าcriteria ในใจคุณนะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตหรือว่าคนที่จะ plan เข้ามาในการเป็นคนที่ใช่นะคะ หรือคนที่ตอบโจทย์ตัวคุณจะต้องเป็นในรูปแบบไหนยังไงบ้างเนาะ พลังงานตรงนี้มนคิดว่ามาในรูปแบบของโอกาส มาในรูปแบบของแนวทางในการที่จะได้เริ่มต้นนะคะ หรือว่ามีทิศทางมีพลังงานที่ดีในแง่มุมของการ support ใจ support ความรู้สึก มีพลังงานความสุขเกิดขึ้น มีพลังงานที่มันเป็นแบบความรู้สึกว่าคุณกำลังมองหาโอกาสที่เข้ามาแล้วเติมเต็มนะคะ ให้เรามีพลังงานที่ happy มากขึ้นเนาะ มันว่าคุณมองหาพลังงานบวก พลังงานความสดใส บางคนเนี่ยมีความแบบค่อนข้างมีความเป็นเด็กในตัวเองนะคะ แล้วก็มนว่าเป็นไปในทิศทางที่ตัวคุณรู้สึกว่าเหมือนกับตัวคุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากมีพลังงานใหม่ๆ ที่แบบมันจะก่อเกิดขึ้นเนาะใน step ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ มันจะมีทิศทางตรงนี้แหละ แล้วก็เรารู้สึกว่าน่าจะได้มีพลังงานพลังใจนะคะ ที่มันจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าเป็นการให้โอกาสทางความรักทางความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนาะ ปลายทางโอกาสพลังงานบางอย่างนะคะ ในช่วงเวลานี้ ทีนี้มันเป็นในรูปแบบเรื่องของทิศทางการเริ่มต้น เป็นในเรื่องของ พลังงานความชัดเจนกับ ในบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็พลังงานความสุข The Sun ที่ขึ้นมามนว่าก็เป็นรูปแบบของการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่มีพลังงานความสดใส มีความแบบ ร่าเริง มีการใช้ชีวิตในรูปแบบที่ เราจะคิดหรือเราจะตัดสินใจได้นะคะ เติมเต็มแล้วก็มีพลังงานความสุข มีพลังงานแบบสิ่งที่มันแฮปปี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาตรงนี้นะ เป็นการเริ่มต้นอะไรที่มัน สดใสสวยงามนะคะ เหมือนว่าคุณกำลังมีการเริ่มต้นดีๆแล้วแหละ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ จะเป็นอย่างไรอีกเนาะ บางคนอาจจะทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างเริ่มต้นขึ้นมาก็ได้นะ The Tower นะคะ มีพลังงาน The Fool 8 เหรียญ King of Swords แล้วก็มี Ten of Wands นะคะ ภาพรวมบรรยากาศที่ขึ้นมาเป็นไพ่แบบ 10 ไม้เท้า เป็นไพ่พลังงานของเป้าหมาย แนวทาง โอกาสต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มนว่ามันจะมีจุดที่ทำให้คุณแบบ ได้โฟกัส หรือว่ามีพลังงานความรู้สึกที่มันมีความเป็น freedom มีความเป็นอิสระ หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ ค่อนข้างมากเนาะ หรือแบบ เหนือความคาดหมายมากกว่าที่เราคิดหรือว่ามากกว่าที่เรา plan เอาไว้ มันจะเป็นอะไรที่เข้ามาแล้วเซอร์ไพรส์ความรู้สึกของคุณ มากๆเลย ให้พลังงานพลังใจการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่รู้สึกว่า มันจะก่อเกิดโอกาสหรือว่าก่อเกิดแนวทางของการ ที่มันทำให้เหนือความคาดหมาย beyond จากที่เราคิดหรือว่าจากที่เรา plan ไว้จากที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะ พลังงานการที่แบบจะ success สำเร็จเกิดขึ้นเนาะ มันมีในเรื่องของความแบบมั่นคงขึ้นมา มีในเรื่องของการชัดเจนกับเป้าหมายปลายทางความรู้สึก ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีพลังใจที่รู้สึกว่ามันมีความเป็น อิสระในตัวตนของตัวเราเองมากยิ่งขึ้นด้วยในช่วงเวลานี้เนาะ มนขอดูหน่อยว่าทิศทางพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไร ทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้น The Moon นะคะ มีไพ่ The Hanged One Queen of Pentacles นะคะ 6 ไม้เท้า แล้วก็มี 2 ถ้วยขึ้นมา รูปแบบโอกาสทางความรักนะคะ พลังงาน Passion ความรู้สึก พลังงานความรู้สึกว่าคุณมองหาความสัมพันธ์ที่มันมีความจริงใจ มันมีการต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงทางความรู้สึกอะไรบางอย่างได้เนาะ มันเหมือนกับคุณไม่ได้รีบร้อนเลย พอพลังงาน The Hanged One ขึ้นมาเนี่ยค่ะ เหมือนว่ามันจะเป็นทิศทางที่คุณได้นิ่งได้คิดหรือว่าได้อยู่กับตัวเองในการที่จะตัดสินใจกับเรื่องราวบางอย่างมากยิ่งขึ้นเนาะ แต่ว่าอะไรที่เป็นเป้าหมายก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะแบบย่อท้ออะไรนะ แค่รู้สึกว่าชาวธาตุน้ำก็จะใส่ความพยายาม ใส่ความตั้งใจเข้าไปอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน มันมีพลังงานของ The Moon ขึ้นมา พลังงานของการแบบ พินิจพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ อยู่ในแง่มุมความรู้สึกที่เป็นแบบ การทำตามสัญชาตญาณหรือทำตามความรู้สึกของตัวเราเองเนาะ มาเรามาดูพลังงานกันว่าเป็นยังไงเนาะ พลังงานที่ขึ้นมา Health and Well-being นะคะ นี่มาพร้อมกับ Love and Relationship มาขอดูในเรื่องของ Spiritual นะคะ Development ของคุณ อ๋อฮะ แต่ละเรื่องนะ โอ้โห <laughs> พลังงานแบบว่า affirmation manifest ในช่วงเวลานี้นะคะ ของชาวธาตุน้ำเนี่ยมันว่าปังไม่ไหวนะ I am strong นะคะ อยู่ในจุดที่คุณแบบมีความแข็งแรงนะคะ มีความมั่นใจในแบบของตัวเอง แล้วก็ มันเหมือนกับมีจุดที่เรารู้สึกว่า คุณแข็งแรง คุณแข็งแกร่งในแบบที่เป็นตัวตนของคุณน่ะ แล้วก็มันมีทิศทางที่อยู่ในรูปแบบของการเป็นการพร้อมรับแบบสำหรับ unconditional love แล้วคุณคิดว่าคุณแบบอยู่ในจุดที่คุณมีความคู่ควรนะคะ ที่จะได้รับความรักที่ดีเนาะสำหรับตัวตนของคุณนะคะ แล้วมนว่าในเรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณต่างๆเนี่ย มันเหมือนกับคุณเปิดรับแล้วข้อความสัญญาณอะไรที่จะเป็นไกด์นะคะ จาก เรียกว่าสิ่งที่จะนำทางให้คุณไปในทิศทางที่ถูกต้องได้พัฒนาตัวตนไปในเวที่ดียิ่งขึ้นเนาะ เหมือนว่าคุณเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามา คือเปิดรับเฉพาะสิ่งดีๆ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองมากยิ่งขึ้นในการที่เราคู่ควรกับสิ่งต่างๆที่มันดีอะนะคะ โอเค เรามาดูกันในสเต็ปในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานเพิ่มเติมเนาะ มันขอดูพลังงานที่จะขึ้นมาหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย มาดูซิว่านะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำจะมีเรื่องอะไรที่มาเซอร์ไพรส์คุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คะ King of Wands นะคะ มีไพ่6ไม้เท้าจ้า ราชินีถือไม้เท้า 1ไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่ The World ขึ้นมา รูปแบบพลังงานความรักความรู้สึกนะคะ เป้าหมายแนวทางในแง่มุมของการที่จะประสบความสำเร็จการ success กับแนวทางที่จะเกิดขึ้นโอกาส passion ในการได้เริ่มต้นนะคะ แล้วก็มีทิศทางพลังงานของความรักความรู้สึกความสัมพันธ์เกิดขึ้น มนบอกเลยว่าอะไรที่มันจะเซอร์ไพรส์ความรู้สึกคุณ คุณจะได้เจอกับคนที่แบบ มันมี way ที่ใกล้เคียงกัน หรือมีลักษณะของการแบบมุ่งมั่นการตั้งใจการทำงานในทิศทางเดียวกันเนาะ มีพลังงานในรูปแบบของราชาถือไม้เท้า ควีนถือไม้เท้า มันว่ามันมี passion แล้วก็ มีบรรยากาศของสิ่งต่างๆที่มันจะแบบ ก่อเกิดขึ้นใน step ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ มันเป็นทิศทางเป็นพลังงานที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการต่อยอดไปสู่จุดที่แบบเรามี passion เกิดขึ้นเนาะ มันมีจุดที่ลิงก์กัน มีจุดที่ เชื่อมต่อกันได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มนว่าเหมือนกับคุณกับเขาน่าจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง มีภาระ มีหน้าที่ มีความรับผิดชอบด้วยกันทั้งคู่นะคะ เหมือนกับ เป็นสายทำงาน working woman นะคะ เป็นผู้ชายทำงาน ผู้หญิงทำงาน หรือแบบเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจกับปลายทางกับ passion ในการใช้ชีวิต คือมันต่อกันติดเลย คุณดูไพ่ใบนี้นะ คือมันเหมือนกับ การที่ต่อติดในแง่มุมของความรู้สึก แล้วมันเป็นภาพเบื้องหลังตรงนี้ค่ะ เป็น The Sun ที่มาต่อกันด้วย คือมันเหมือนกับ เป็นอะไรที่อยู่คู่กันนะ เรารู้สึกว่ามัน matching ไปด้วยกันได้อะ แล้วก็มันจะมีในเรื่องของการที่จะมีการได้ไปต่อในความสัมพันธ์ การ success ตรงนี้ การพยายามตรงนี้มันกำลังที่จะก่อเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็นำพาตัวคุณไปสู่จุดที่เรามี passion มีความพยายาม มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการที่จะไปสู่จุดต่างๆในชีวิตของเรา passion พลังงานความรู้สึก การที่จะ success การที่จะแบบมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของชาวธาตุน้ำเนาะในช่วงเวลานี้นะคะ ซึ่งมนว่าโอกาสตรงเนี้ยมันจะเป็นโอกาสที่นำพาให้คุณแบบได้ใส่ passion ใส่ความพยายามเข้าไป เนาะใน step ต่อจากนี้เลยค่ะ แล้วก็มันมีพลังงาน The World ที่ขึ้นมา เป็นในรูปแบบของการแบบมีความอุดมสมบูรณ์ มีความแบบ เติมเต็มในเรื่องของความรู้สึกที่เกิดขึ้น มนว่าอย่าง The World เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับเข้าใจพลังงานความรู้สึกบางอย่าง แล้วก็เป็นในทิศทางเป็นในแนวทางที่มันแบบ มีเป้าหมายมีปลายทางเนาะ ฉะนั้นอะไรที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ใน way ก่อนหน้านี้ใน step ก่อนหน้านี้มันคิดว่าการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ และในเรื่องโดยเฉพาะตาม topic นะคะ ในเรื่องของความรักที่คุณตั้งเอาไว้ว่าเป้าหมายคุณอยากจะเจอคนแบบนี้ เราอยากจะ success ไปกับเรื่องความรักแบบนี้ อยากจะสำเร็จไปแบบนี้ แบบว่า มันว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังแล้วก็สิ่งที่คุณตั้งใจมันมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งนั้นๆ ซึ่งมันก็ก่อเกิดจากการพยายามของคุณเอง แล้วก็สิ่งที่เข้ามาเซอร์ไพรส์ความรู้สึกคุณเป็นโอกาสที่เข้ามาในช่วงเวลาต่อจากนี้ด้วยนะคะ มันว่ามันมีทิศทางที่ มันแบบสำเร็จอะในแบบที่คุณตั้งใจจะเกิดขึ้นอยู่นะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อย เด็กถือดาบนะคะ มีพลังงาน9ไม้เท้า Page of Cups นะคะ 3ถ้วย 2ดาบ 6ถ้วย รูปแบบพลังงานที่ขึ้นมามันว่ามันจะมีเรื่องราวดีๆ หรือมีอะไรที่เรารู้สึกว่า ก็เป็นพลังงานที่จึ้งใจ เป็นพลังงานที่แบบ มันจะมีหนทางให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจนะคะ สำหรับโอกาสตรงนี้มนว่าบางทีคุณมีความลังเล บางคนน่ะเริ่มต้นจากการแบบเป็นกัลยาณมิตรนะคะ เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน หรือว่า บางคนมันเหมือนกับมันมีในแนวทางของการที่มี connection มีการเชื่อมต่อระหว่างกันถึงกันเนาะ มีความเป็นเพื่อนเข้ามาเกี่ยวเนื่องเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของโอกาสทางความรัก การเริ่มต้นนะคะ ทางความรู้สึก คือการเปิดใจ เปิดโอกาสที่จะเกิดขึ้น คือมันมองว่ามันมีทิศทางที่แบบอย่างเป็น6ถ้วยขึ้นมา มันเป็นลักษณะของ บางคนอาจจะมีคนเดิมๆ คนเก่าๆ หรือว่าพลังงานเก่าๆ ที่อาจจะวนเวียนเกี่ยวกับชาวธาตุน้ำอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ได้นะ มันเป็นรูปแบบพลังงานที่คุณเองก็อาจจะต้อง ใส่ความพยายามใส่ความรู้สึกเข้าไปในณช่วงเวลาสเต็ปตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ทิศทางมันจะมีการก่อเกิดเป็นโอกาสในการเริ่มต้นบางอย่าง passion บางอย่าง แล้วก็การส่องการประเมินดูความสัมพันธ์ทิศทางบางอย่างด้วย ที่แบบมันจะ เกิดขึ้นนะ ตรงเนี้ยมนคิดว่ามันจะมี การแบบเรียกว่าใช้เวลาในการประเมินดูสักนิดหนึ่งว่าแบบ เออเราจะไปใน way ไหนดี จะไปในทิศทางไหน แต่ว่าอะไรที่มันเหนือความคาดหมายอะอะไรที่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มนคิดว่ามีคนมาส่อง คุณมีคนมา ติดตามดูนะคะชีวิตคุณประมาณหนึ่งเลย แล้วก็อยากที่จะรับรู้ในเรื่องของการเริ่มต้น ในเรื่องของโอกาสอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ มันจะมีการแบบ การมีทางเลือกมีโอกาสอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนาะ ทีเนี้ยทิศทางที่เป็น Six of Cups 6ถ้วยมันก็มองว่าเออมันก็น่าจะเป็น way อะไรที่แบบ รู้สึกมีพลังงานความสุขบางอย่างเกิดขึ้นเนาะใน ช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ คือมันจะมีเรื่องของความเอาใจใส่ การดูแล การ take care ประมาณนี้นะ มนขอดูหน่อยว่าพลังงานเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะ ขอดูหน่อยว่าแนวโน้มทิศทางเรื่องราวเซอร์ไพรส์ของคุณเนี่ยมันจะปรากฏไปใน way ไหนจ๊ะ สองถ้วยนะคะ The High Priestess Seven of Wands นะคะ มี The Hermit พลังงาน The Lover Queen of Cups พลังงานที่ขึ้นมามันว่ามันมีการแบบถูกใจ รู้สึกว่าเออมันใช่ รู้สึกโดนใจอะไรบางอย่าง แล้วก็มีโอกาสทางความรักที่มันแบบจะก่อเกิดขึ้นด้วย ทีเนี้ยมันมีในรูปแบบของพลังงานการแบบ support ใจ support ความรู้สึกอะ แล้วก็จะมีการใส่ความพยายามไปใน ทิศทางใดทิศทางหนึ่งเนาะ เพื่อให้มันมีการแบบ success สำเร็จ ในรูปแบบที่ตั้งใจนะคะ พลังงานอย่าง The Hermit น่ะมนมองว่ามันเหมือนกับ มันจะมีความแบบ เป็นตัวตนของตัวเอง มีช่วงเวลาที่ให้เราได้แบบทบทวนอยู่กับตัวเองว่าเออเรามี step ความคิดความรู้สึกยังไง มันมีการนิ่งได้มากแค่ไหน หรือว่าเรารู้สึกว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเราคืออะไร ถ้าสิ่งที่คุณใส่ความพยายามมาก่อนหน้านี้ หรืออะไรต่างๆมนว่าเดี๋ยวคุณอาจจะได้ใช้สัญชาตญาณความรู้สึก คุณได้เจอกับโอกาสทางความรักนะคะที่จะปรากฏขึ้นแล้วก็ choice ตัวเลือกทางความรักหรือความรักที่เรารู้สึกว่ามันมี passion ก่อเกิดขึ้นด้วยสำหรับ ชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ ซึ่งเป็นไปได้ว่ามนว่ามีคนที่รู้สึกว่าจะมาแสดงออกในเรื่องของความรัก แสดงออกในเรื่องของแบบ การให้นะคะ พลังงานความรู้สึกที่ดี มันมี passion พลังงานความรู้สึกตรงนี้เกิดขึ้นเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าไพ่อยากจะบอกหรือแบบอยากจะให้คำแนะนำอะไรนะคะกับคุณบ้างนะ ขอดูในส่วนของ Oracle Card นะจ๊ะคำแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำหน่อย Castle นะคะ เป็นช่วงเวลาของการ Healing นะจ๊ะ สิ่งที่คุณเห็นเหมือนว่ามันยังมีทางในการไปต่อ แล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากจนเกินไป บอกเลยว่าช่วงเวลานี้สามารถ manifest สิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตได้นะคะ แล้วก็ take action ลงมือทำได้เลยนะจ๊ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูลัคนาราศีกันนะคะ จะมีลัคนาแล้วก็ราศีอะไรบ้าง ชาวสิงห์นะ มีใครอีก มังกร กุม ตุลนะคะ ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะคะในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะได้เจอกับเรื่องราวสิ่งดีๆ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ